สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ต้องขอบคุณแม่ชีพิสมัย
สุขสำราญ
ต่อไปนี้คงต้องทำงานเป็นสคริปต์
ชมสวนงาม
ถ้าแม่จะต้องเข้าสวพต่อจากรายการนี้เลย ก็คงต้องสลับคนเข้ามาบ้าง แต่ก็ดีนะทำให้แม่ได้ไปเข้าห้องน้ำด้วย เพราะว่าการออกรายการวิทยุมันก็ง่ายมาก ก็คือใช้โทรศัพท์เดินพูดไป ถ้าเผื่อว่าแม่ไม่ได้ออกไปในช่วงนี้แม่ก็จะแบบลำบากไปจนถึงนู่นเลยค่ะ เกือบเที่ยง แล้วบางคนไม่รู้หรอกว่าแม่ขึ้นไปบนกุฏิแล้วแม่ทานอาหารไม่ได้อะลมมันขึ้น มันก็ดีนะที่จริงเนี่ยแม่ไม่ใช่ว่าแม่อยากทำสวพมาตัดช่วงให้แม่เดินไปเมื่อกี้เนี่ยแม่ก็เดินทำรายการนะคะ เป็นรายการสดซึ่งเขาเพิ่งให้เวลามาอย่างชนิดที่เรียกว่าเขาให้กับเด็ก โดยวิธีการก็คือให้เราเนี่ยโทรเข้าไปในรายการเขาจะมีดีเจเอาไว้คนหนึ่งและเป็นรายการที่จะนำเสนอการทำงานอย่างให้เด็กเนี่ยไปทำความดีที่ไหนแล้วมาออกอากาศด้วยกัน เนี่ยเด็กๆที่เข้ามาฝึกเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงเด็กๆเขาซ้อมละครกันไหมคะ นั่นแหละค่ะเขาก็จะโทรเข้าว่าเข้ามาทำอะไรเพราะฉะนั้นที่ทางของเด็กๆเนี่ยจะต้องมีมากขึ้นเพื่อให้เด็กไม่ไปเดินอยู่ในที่อโคจร เราก็มองว่าอโคจรเมื่อกี้เขาถามว่าเด็กๆมาที่นี่ดีกว่าไปที่อโคจรแม่ก็บอกที่อโคจรเนี่ยมันแปลว่าที่ที่ไม่ปลอดภัย ไปแล้วทำให้คนอื่นติฉิน เพราะมันไม่ปลอดภัยถ้าเด็กๆเนี่ยเขามีตัวเองเป็นเพื่อนเขาอยู่ที่ไหนเขาปลอดภัยก็ไม่มีที่อโคจรสำหรับเขาเพราะเขามีปัญญา เขานวดตัวกันแล้วใช่ไหมคะ happiness แล้วใช่ไหมอ่าเขาจะมาทวงคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ สาวๆเหล่านี้เอามาลากันก่อนนะอืมเราก็เลี้ยงเขาเป็นเด็กสาธารณะเลยนะเนี่ย อืม ไปได้แล้วสติมาแม่ตั้งชื่อเขาว่าสติมา วันหนึ่งเขาร้องมากๆเขาบอกสติเขาไม่มา ไอ้นี่ตัวเหลืองนะนี่ต้องดูนะลูกนะ อ้ามามาอ้า กี่เดือนแล้วล่ะจ๊ะเนี่ย เอาห้าเดือนแล้วรักน้องไหม รักมากอู้เป็นเป็นพี่ที่น่ารักมากเลยรักน้องเป็นเด็กมีบุญนะมีพ่อแม่มีสมาธิจิจ้ะห้าเดือนแล้วชื่ออะไรนะน้องอ่ะ ไหนไหนไหนมาหาคุณยายที่อ่ะนั่งตรงนี้หน่อยอ่ะหนูคนโตหนูนั่งสัมภาษณ์นิดนึง นั่งตรงนี้คุณยายอนุญาตเออนะน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อบุ๊กบุ๊คครับ
บุ๊กบุ๊กเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่าย
แล้วหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเบล
เบลล่ะจิตใจดีไหม รักน้องหรือเปล่า รักน้องไหมลูก
น้อง
รักน้อง เคยตีน้องไหม
ไม่เคย
ไม่เคย เอ๊ะ คนที่ตีคนไม่ได้เนี่ย มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์นะ
เป็นสุข
เป็นสุข สาธุเร็ว สาธุเร็ว เป็นสุขนะคะ เป็นสุขมากเลย ขอบคุณมากนะลูก จะไปเลี้ยงน้องอย่างเป็นสุขนะ เวลาคุณยายคุยกับเด็กๆก็จะคุยอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาจะมีเวลากับเราอยู่ในช่วงของ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอย่างนี้เป็นที่นัดหมายเลย เป็นที่นัดหมายเลย เพิ่งจะมีแซงมาในสองอาทิตย์นี้เองที่เราก็จะต้องประคองเขาจนกระทั่งแข็งแรงได้ แล้วก็จะปล่อยให้เด็กๆเขาทำรายการกัน ก็ขอบคุณ ทีนี้วันนี้เนี่ยแม่อยากจะต่อเรื่องที่เราทำกันมาเมื่อวานนี้ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วล่ะว่าเราจะดูแลชีวิตของเราใหม่อย่างไร ทีนี้แม่ถามประเมินเปิดนิดนึง เมื่อวานนี้ใครได้ทบทวนตัวเองในเรื่องอุปกิเลสสิบหก แล้วเห็นว่าเรา เห็นเพื่อไม่เป็น ในบางเรื่องที่เราร่วมเป็นตัวเอของเรา เพราะคนเรามันไม่ได้มีทั้งสิบหกตัวเอหรอก มันจะมีบางเรื่องอย่างบางคนจะริษยาเด่น บางคน อวดอ้างเด่น บางคนมีมิติของความพยาบาทเด่น บางคนมีมายาเด่น ที่นี่แม่ถามเธอหน่อย ไม่ต้องบอกว่าอะไรเด่น แต่แม่จะใช้วิธีการยกมือเพื่อที่จะทำงานร่วมกันอย่างเร็วนะคะ ใครคิดว่าในอุปกิเลสสิบหกรู้ตัวแล้วว่าตัวเองมีอะไรเด่น ยกมือขึ้น เดี๋ยวเราจะสืบค้นว่าอีตัวเด่นมาจากไหน คือเราแค่เห็นมันก่อนจริงไหม ทีนี้วิธีการปฏิบัติก็คืออย่าเห็นแบบรังเกียจมัน ไปเอาป้ายปฏิจจสมุปบาทมาตั้งให้แม่เลย ตรงนี้ ถ้าเราเห็นแล้วเรารังเกียจมันนะลูก แสดงว่าเราเห็นอย่างคนที่ไม่เมตตาตัวเอง แม่เพียงถามเธอว่าเธอเห็นไหม จากนี้ไปแม่จะให้เธอเจริญสติ เพื่อที่จะเห็นแล้วไม่เป็น เธอต้องมีเมตตามาก มันเหมือนอย่างนี้นะลูก เธอเคยเห็นไหมว่าเธอตั้งใจที่จะไม่โกรธ เคยเห็นไหม แม้เรานะตั้งใจจะไม่โกรธ แต่พอจังหวะที่เธอขาดสติ เธอเกิดภาวะแห่งความโกรธ เคยเห็นไหม แล้วเธอก็มีความอึดอัดว่าทำไมฉันจึงโกรธ ทำไมฉันต้องโกรธ ฉันไม่อยากโกรธเลย ทำไมถึงโกรธ เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นความโกรธซ้อนโกรธไหม คือทุกคนมันก็อยากเป็นคนดีอ่ะ แม่กำลังจะต่อให้เห็นว่าทุกคนอยากเป็นคนดี แต่ในความอยากดีของเราเราไม่แข็งแรงพอที่จะ เป็นอย่างที่ใจของเราอยากให้เป็นได้ เราจึงเกิดภาวะ อึดอัดซ้อนสิ่งที่ทำไม่ได้ โอ้ อันนี้น่าสงสารลึก ยังไม่ต้องไปกังวลว่าอันนี้มันคืออะไรแต่แม่ให้เธอเห็นทันก่อนว่ามันน่าสงสารลึกอย่างไร เราไม่ค่อยรู้ตัวหรอกลูก เราเนี่ยนะบางทีอยากในความดีแต่ไม่เคยลงทุนกับความดีสักเท่าไหร่ และพอมันไม่ได้ดีอย่างที่อยากมัน ขาดทุนซ้อนไปเลยแม่กำลังลื้อเธอ ถ้าเธอเคยเห็นเธอต้องเมตตา มากๆกับชีวิตที่มีค่าเหลือเกิน ชีวิตเนี่ยนะคะถ้าเราอ่อนโยนกับมันสักนิดและแค่เพียงเห็นว่าความคิดมามาได้ความคิดเกิดได้แต่ความคิดก็ เป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องเห็นทันว่ามันมาแล้วมันไปได้แม่เล่าให้ฟังตอนที่แม่เข้าเฝ้าองค์ทะไลลามะ ท่านสอนการปฏิบัติอย่างเรียบง่ายมากเลย และแม่ก็ประทับใจท่านจนถึงทุกวันนี้ ในวันหนึ่งเนี่ยที่ท่านถูกท้าทายโดยมีคนถามว่านี่ได้ข่าวว่าเป็นโพธิสัตว์เป็นการเข้าเฝ้าส่วนพระองค์ด้วยนะ คือหมายความว่ากลุ่มที่เข้าไปเนี่ยได้รับความไว้วางพระทัยแล้วด้วยนะ พวกเราก็ถือเป็น วี ไอ พี แล้วที่เข้าไปตรงนั้นไอ้เพื่อนอเมริกันมันก็อยากสอดรู้สอดเห็นตามประสามัน มันก็ถามเลยนี่ได้ข่าวว่าเป็นโพธิสัตว์แล้วยังโกรธอยู่ป่ะคือมันจะวัดคนด้วยตัวยังโกรธอยู่เปล่าได้ข่าวว่าเป็นโพธิสัตว์ท่านก็แบบยกมือขึ้นมาเกาหัวเราะ เวลาท่านหัวเราะเนี่ยมันน่ารักมากเลยหัวเราะทั้งคิ้วท่านก็เป็นคนไม่ ไม่เย่อหยิ่งถือตัวและถ่อมตน ก็ท่านพูดอย่างเงี้ย แล้วบอก แล้วไงอะเราก็แบบตะแคงหูฟังก็มองท่านว่าท่านจะตอบว่าไงท่านบอก อืมมี เห็นไหมคะท่านเห็น ท่านไม่ปฏิเสธและไม่มีมายาด้วยจะบอกโอ้โหอย่างฉันเหรอเป็นถึงนะองค์ทะไลลามะจะไปบอกคนอื่นว่าโกรธเหรอไม่มีแล้วโกรธแล้วหายไปหมดแล้วถ้าไม่พูด ท่านบอกมี ท่านก็หยุดไปนิดนึงเราก็อ้าปากคอยฟังว่าท่านจะว่าไงต่อแล้วท่านก็หัวเราะอีกแล้วท่านก็บอกว่า แต่มันมาแล้วมันไปนะ คือการเฝ้าสังเกตของท่านเห็นทันมันมาแล้วมันไปนะ ในหัวใจของเราไม่มีที่ว่างสำหรับมัน นี่คือการปฏิบัติแม่ให้คีโนตอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะต้องเห็นมันมามันไปยังไงมันมาแล้วมันไปในหัวใจของเราไม่มีที่ว่างสำหรับความโกรธ ทีนี้เวลาที่เราบอกว่าในหัวใจไม่มีที่ว่างสำหรับความโกรธเนี่ยมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าพอความโกรธเกิดขึ้นชูดมันออกไปเลย หรือยังไง เคยเห็นเด็กดื้อไหม เคยเห็นเด็กดื้อไหมเล่าให้ฟัง เวลาที่เด็กดื้อร้องไห้ดื้อดึงเนี่ยทำยังไง ทำไงคะ คะ ปล่อยมัน โอ้มัน กอดมัน หรือตีมันเลย อ่ะ ลองดูก่อน อันไหนคะ แม่บอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าร้องผัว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 มันยิ่งร้องไหมคะอ่า มันยิ่งร้อง แต่ถ้าถามคุยกันถามว่าเป็นอะไรลูกบอกแม่สิ หนูไม่เข้าใจตรงไหนเหมือนเรากอดมันไว้ เด็กที่เคยขอโทษสะอึกสะอื้นอยู่ด้วยจังหวะของลมหายใจที่มันเหมือนจะขาดใจเคยเห็นเด็กจะขาดใจไหม อย่างเงี้ยเคยเห็นไหมน่ะเด็กเวลาร้องไห้จะเป็นอย่างนี้แล้วยิ่งทะเลาะกับแม่นะแล้วแม่เห็นมากเลยเดี๋ยวนี้ ลูกตีแม่ตุบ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 แล้วลูกมันก็ร้องไห้ แล้วแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องกอดลูกไว้แล้วก็เอามือลูบหลัง แม่ก็สอนเด็กบ้านสายสัมพันธ์เนี่ยเด็กมัน รุนแรงอ่ะ เราก็บอกมา มามายายกอดแล้วลูบหลังแล้วเราก็หายใจอย่างอ่อนโยนเด็กๆก็เริ่ม เนี่ยมันต้องการความเข้าใจมากเลยต้องการความโอบกอดมากที่สุดเป็นยังไง ไอ้ความสะอึกสะอื้นนั้นมันเริ่มสงบระงับ จิตของเราก็ไม่ต่างจากเด็กดื้อหรอก มันต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย มันถึงจะสงบ ถ้าเรายิ่งชิงชังไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดเพราะเรามีหน้าตาเราอยากดีเราไม่อยากจะเป็นคนที่เสียดุลความดีของเราเลยเรายิ่งไม่รู้จักเลยเรื่องความเมตตาเพราะเราก็จะกลายเป็นคนติดดีอวดดีหลงดีเมาดีอยากให้คนอื่นมองว่าฉันดีแต่ในจริงๆแล้วเรารู้ว่าเมื่อเราไม่ปล่อยมัน มันทุกข์มากกับการยึดอวดถือเมาหลงในสิ่งที่แม้แต่จะเรียกว่าดีจริงไหม แม่ถามเธอว่าจริงไหม แล้วเธอจะไม่เมตตาตัวเธอได้อย่างไรลูก ผู้หญิงบางคนมาที่นี่เนี่ย ไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มีเลย แต่ทุกข์เพราะยึดสิ่งที่มีต้องเป็นอย่างที่ใจฉันอยากให้เป็น ผู้ชายหลายคนมาที่นี่ แพ้ไม่เป็นเลย ฉันแพ้ไม่ได้ ฉันต้องเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแพ้ไม่ได้ แต่คนที่แพ้ไม่ได้ก็ทุกข์เหลือเกิน แม่จึงตั้งใจไว้เลยว่าถ้าใครมาปฏิบัติธรรมที่นี่แม้แต่สองวันเรื่องนี้ต้องรู้ก็คือ ต้องรู้ที่จะเห็นแล้วไม่เป็น เรื่องที่จะสอนต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ยากเรื่องหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่ไม่เกินความสามารถที่มนุษย์จะรู้ เป็นกระแสที่อาศัยกันและกันเกิดในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์และอาศัยกันและกันจึงดับในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ และเป็นกระแสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่เป็นเรื่องที่ควรรู้และต้องรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมันเหมือนกับคนที่มี กรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดเราไม่รอดพ้นจากกรรมนั้นมาต่างกัน ในวันที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยพระองค์ถึงกับรับสั่งว่าเรื่องนี้ยากตัดสินพระทัยจะไม่สอน เพราะคิดว่าคนไม่ชอบฟังว่าทุกข์มาจากไหน เพราะในโลกของความเป็นจริงมนุษย์ชอบเรื่องความสุขมาจากไหน ใคร่ครวญอยู่หลายวัน นั่งอยู่ริมบ่อน้ำพิจารณาดอกบัวมีหลายเหล่าเกิดสะท้อนด้วยความพระมหากรุณาธิคุณยิ่งคือมีความเมตตาต่อมนุษยชาติว่า ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยยังค้นหาสืบค้นหาโมกขธรรมได้ในหกปีนี้ว่ามนุษย์พ้นทุกข์ได้ด้วยการพึ่งตัวเองฝึกฝนและพึ่งตัวเองไม่ใช่พ้นทุกข์ได้เพราะอะไรเพราะการอ้อนวอนขอในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ในถ้ำกลาง ชมพูทวีปว่าเราจะพ้นทุกข์ได้เพราะการบวงสรวงอ้อนวอนขอเทพเจ้า แต่พระองค์ออกจากความเชื่ออันนี้แล้วออกมาพิสูจน์ว่ามนุษย์พ้นทุกข์ได้เพราะการพึ่งตัวเอง เพราะการเห็นตรงนี้จึงรอดพ้นได้และพระองค์ก็เห็นว่าบัวมีอยู่หลายเหล่าบางเหล่าก็พร้อมจะเบ่งบานบางเหล่าก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยบางเหล่าก็ต้องรอคอยและบางเหล่าก็อาจจะไม่บานเลย แล้วในที่สุดพระองค์ก็กลับมา แล้วสอนเรื่องนี้ แต่ชาวพุทธในบ้านเราฟังเรื่องนี้น้อยมากนะ แม่ถามเธอ อ่ะประเมินเปิดยกเว้นคนที่เคยมาที่นี่แล้วฟังไปแล้วที่นี่นะ แม่ถามจริงใครเคยได้เรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทมาแล้วบ้างยกมือสิ หนึ่งคน ใครที่สองคนมีใครที่ไม่เคยรู้และไม่เคย จะเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยยกมือสิ กี่คนลองดู แล้วนี่เราเป็นชาวพุทธนะลูก แล้วเราไม่รู้เรื่องหัวใจของสิ่งที่ควรรู้แล้วเราไปรู้เรื่องอะไร เรื่องทำบุญ ทำบุญยังไงได้บุญสูงสุดแต่ไม่เคยคิดว่าทำอย่างไรถึงจะไม่ทุกข์ ฮะ แล้วไงลูก จะเกิดกันอีกกี่ภพชาติ ฮะ นี่ถามเล่นๆไม่ได้ด่านะอย่ามาคิดว่าแม่ด่านะแม่มีเมตตาแม่ถามเล่นๆ แม่จะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เนี่ยนะ ก่อนบวชแม่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ทั้งๆที่แม่ก็เป็นชาวพุทธ บวชแล้วเจ็ดปีครูบาอาจารย์ก็ไม่กล้าสอนเรื่องนี้เลย อาจจะเราโง่ไปก็ได้ มาสร้างเสถียรธรรมสถานก็ด้วยความท้าทายว่า มนุษย์พ้นทุกข์ได้จริงเหรอธรรมะศักดิ์สิทธิ์ได้จริงเหรอธรรมะจะศักดิ์สิทธิ์ตอนไหน ตอนที่เราไม่ต้องเจอใครเลยหรือตอนที่เราเจอความท้าทายอย่างมากมายแต่ยังรักษาใจให้มันไม่ทุกข์ได้มันก็มีคำถามอย่างนี้ค่ะ เราจะอยู่คนเดียวในโลกนี้ไม่เจอใครเลยแล้วเราก็ไม่ต้องทุกข์เลย ได้เหรอ หรือเราต้องอยู่กับอะไรอีกมากมายแล้วท้าทายเราไม่เป็นดังที่ใจของเราอยากให้เป็นแต่เราไม่ทุกข์ได้เอ๊ะอันไหนมันใช่เนี่ยมันก็วนไปถามไปถามมาแม่นะขอบคุณเสถียรธรรมสถานมากเลยมันเหมือนเป็นสนามประลองวิชาแม่เลยอะ ว่าจะอดทนที่จะอยู่กับสิ่งที่เรากำลังแสวงหาคำตอบให้ได้อะว่าจะไม่ทุกข์ได้ไงกับการทำงานอย่างชนิดที่เรียกว่าขอโทษนะคะ ทีมเวิร์กที่มาเนี่ย มันต่างคนต่างมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างแน่ต่างคนต่างเก่ง แต่ว่าในความต่างเนี่ย มันจะ หาคำตอบอันเดียวกันได้ยังไงเพราะจะเห็นว่าคนที่มาเสถียรธรรมสถานจะไม่ถูกบังคับอยู่ในอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องแต่งตัวเหมือนกัน เออใครจะกินผักกินเนื้อก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะกินอะไรก็ตามคุณต้องใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณได้มานั้นเพื่อความก้าวหน้าในการเฝ้าสังเกตตัวคุณแล้วกันคุณเก่งจากไหนก็ได้มาเถอะแต่เก่งจริงอย่าร้องไห้แล้วกัน มันก็ท้าทายอย่างนี้เลยนะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามี สิ่งหนึ่งที่เราท้าทายตัวเราเลยก็คือธรรมะศักดิ์สิทธิ์จริงเลย ถ้าธรรมะศักดิ์สิทธิ์จริง เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในความต่างเนี่ย เราเคารพหัวใจของเราได้จริงเราจะเคารพหัวใจของคนที่คิดต่างจากเราแล้วไม่โกรธกันได้ไหม เพราะเนื่องจากเสถียรธรรมสถานไม่ใช่บริษัทจริงไหม วัฒนธรรมองค์กรที่ออกมาเป็นดุ้นเลยตึ๊ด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 ไม่มี แต่มันมีวัฒนธรรมของคนที่อยู่ใน ในวิถีของคนเป็นชาวพุทธที่ต้องรู้และตระหนักรู้ว่าคุณเกิดมาคุณพ้นทุกข์ได้จากการเฝ้าระวังแล้วตรงไหนแล้วเราก็เริ่มเอาเรื่องนี้เข้ามาเป็น เครื่องมือท้าทายและพิสูจน์ แม่จะลองถามเธอ ในกรณีที่เธอเป็นคนหนึ่งที่เป็นชาวพุทธ เวลาที่เธอทุกข์เธอทำอย่างไร อ้าวทำไมไม่ตอบล่ะไม่เคยทุกข์เหรอเป็นพระอรหันต์หมดแล้วเหรอนั่งตรงเนี้ย โอ้ นี่ ถ้าวันนั้นไฟฟ้าไม่มีเครื่องมือเทปไม่มีเทปไม่ชีไม่มีทำไงจมอยู่กับความทุกข์เลยเหรอ เปิดหนังสือ บางคนบอกเปิดเทปแม่ชีบางคนเปิดหนังสืออ่ะเปิดอะไรอีก นั่งเงียบๆฮะ ทำงานบ้านอ่ะสนุกดีเรามาเลือกกันหน่อยว่าเราทุกข์เราทำยังไงทำอะไรอีกลูก ฮะ มีใครที่เห็นว่าตัวเองทุกข์ แล้วเฝ้าสังเกต ว่าทุกข์เพราะอะไร อ่ามันมีอยู่บ้าง นี่ถ้าทุกข์แล้วหนีไปเลยไปนู่นนี่นั่นโน่นอาจจะเรียกว่ากลบก็ได้นะ เช่น อ่านหนังสือแล้วเบื่อ แล้วไม่รู้ว่าเบื่อเป็นทุกข์นะ ไม่รู้ว่าเบื่อเป็นทุกข์เบื่อ ไปดูหนัง ดูมันสักสามรอบหลายเรื่องเบื่อไปฟังเพลง พอฟังเพลงเบื่อไปเล่นไพ่ เล่นไพ่ไปอย่างเงี้ยแล้วเคยรู้ไหมว่าเนี่ยเรียกว่าทุกข์ เคยรู้ไหม บางคนบอกก็ชีวิตเป็นของฉันจะทำอะไรก็ได้แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเนี่ยทุกข์ อ่ะเช่นอีกอันหนึ่งดูดอกไม้นี่แม่พยายามให้เธอเห็นก่อนว่ามันเป็นยังไงดูดอกไม้ แทนที่เราจะเห็นดอกไม้ และเห็นที่มาของดอกไม้ เห็นที่ไปของดอกไม้ ไม่หรอกเราดูดอกไม้แบบชอบชังอุ้ย แหมเนี่ยนะมันน่าจะเป็นสีขาวมันจะได้ขาวทั้งหมดเลย ทำไมมันต้องมาเป็นสีนี้ แล้วไม่รู้ว่าวิธีคิดอย่างเงี้ยทุกข์ อย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมนี่แบบเนียนก็ไปเรื่อยๆแล้วนะ แค่ดูเนี่ย บางคนบอกอะไรวะจ่ายไปแล้วตั้งห้าร้อยกระจอกจังได้แค่เนี้ยกล้วยไม้ถูกๆอืมแล้วไม่รู้ว่าเนี่ยคือทุกข์ บางคนไปอย่างนี้อีก ฉันสั่งแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้เอามาสีเนี้ย ดูสิแทนที่จะเห็นไอ้สีนี้มันเป็นสีนี้นะ ไปหาสิ่งที่ตัวเองอยากแล้วก็ใช้อำนาจของเราไปทำให้ไอ้ที่ มันควรจะได้รับคำขอบคุณนะ คนที่เอามาควรจะได้รับการขอบคุณกลับถูกเราจัดการด้วยความอยาก ที่เราอยากให้มันเป็นอย่างที่ใจเราอยากแล้วก็ใช้ เขาเรียกอำนาจทาง อ่ะสมมุติว่าถ้าเผื่อแม่เป็นเจ้าสำนักมันก็ถือเป็นอำนาจของคนที่เป็นเจ้าสำนักที่จะไปจัดการกับ คนที่ มีใจมีใจจัดดอกไม้มาวางไว้ให้ อย่างเงี้ยยิ่งมีอำนาจมากแล้วหลงตัวมากจะทุกข์เยอะ มันก็ใช้อำนาจไปจัดการคนอื่นหมด ยิ่งเธอเป็นแม่เธอรักลูกแล้วลูกมันไม่เป็นอย่างที่เธออยากให้เป็นเธอใช้อำนาจของแม่จัดการลูกไหม นี่แม่เล่าแบบประมาณการสนุกสนุกนะว่าสิ่งเหล่านี้ใครเคยมองเห็นบ้างว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข ถ้าใครไม่เคยคิดจะต้องแก้ไขเลยก็ไม่สายนะ ไหน ลองดูสิ ใครคิดว่ามันไม่ต้องแก้ไขยกมือขึ้น ใครคิดว่าถ้าเมตตาตัวเองควรแก้ไขยกมือขึ้นอ่าค่อยรอดหน่อย จริงนะลูก เพราะเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างชนิดที่มันเป็นยางเหนียวได้เลยเราไม่มีทางที่จะออกจากวัฏฏะนี้ได้เลยถ้าเราไม่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ